คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปสู่จุดเริ่มต้นของโลกอินเทอร์เน็ต ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของภาษาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับการสร้างเว็บเพจ นั่นคือ HTML หรือ Hypertext Markup Language ครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตคือบ้าน เว็บเพจคือห้องต่างๆ HTML ก็คือโครงสร้าง ผนัง และการจัดวางของห้องเหล่านั้นนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสำรวจที่มาที่ไปของภาษาที่สร้างเว็บกันเลยครับ จุดเริ่มต้นในห้องทดลอง Tim Berners-Lee และ World Wide Web เรื่องราวของ HTML เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 ที่องค์กรวิจัยฟิสิกส์นิวเคลียร์ CERN ในสวิตเซอร์แลนด์ครับ บุคคลสำคัญที่ต้องกล่าวถึงคือ Tim Berners-Lee นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอังกฤษครับ ในเวลานั้นทิม เบอร์เนอร์สลีกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่คือ นักวิจัยที่เซิร์นมีข้อมูลจำนวนมาก ทั้งเอกสาร งานวิจัย และข้อมูลต่างๆ กระจัดกระจายอยู่ตามคอมพิวเตอร์หลายเครื่องทำให้การค้นหา จัดการ และเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเสียเวลามากครับ เขาจึงมีความคิดที่จะสร้างระบบที่ช่วยให้ผู้คน สามารถแบ่งปันข้อมูลและเอกสารระหว่างกันได้อย่างง่ายดาย โดยใช้การเชื่อมโยงข้อมูล หรือที่เรียกว่า hypertext หรือ hypertext ซึ่งก็คือข้อความที่มีการเชื่อมโยงไปยังข้อมูลอื่นได้ เหมือนที่เราเห็นลิงก์บนเว็บไซต์นั่นแหละครับ จากแนวคิดนี้ทิม เบอร์เนอร์สลีได้นำเสนอแนวคิดของ World Wide Web ในปี 1989 ซึ่งเป็นการรวมระบบ Hypertext เข้ากับอินเทอร์เน็ต เพื่อสร้างระบบข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงกันทั่วโลกครับ และในปี 1990 เขาก็ได้เขียนโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ตัวแรกของโลกที่ชื่อว่า World Wide Web ภายหลังเปลี่ยนชื่อว่า Nexus เพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนกับ World Wide Web และพัฒนาภาษาสำหรับสร้างเอกสารบนเว็บที่เรียกว่า HTML ขึ้นมาครับ HTML ในเวอร์ชันแรกสุดนั้นเรียบง่ายมากครับ มีแท็กหรือคำสั่งเพียงแค่ไม่กี่สิบตัวเท่านั้น เช่น แท็กสำหรับหัวข้อ heading ย่อหน้า paragraph รายการ list และที่สำคัญที่สุดคือแท็กสำหรับเชื่อมโยง ที่ใช้สร้างลิงก์หรือ hyperlink นั่นเองครับ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เว็บเพจเชื่อมโยงกันได้ครับ HTML ในยุคแรก ๆ นั้น ความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 เว็บเบราว์เซอร์ยังคงเป็นโปรแกรมแบบข้อความ text based และเว็บเพจส่วนไหนก็ยังดูเรียบง่าย ไม่มีรูปภาพหรือลูกเล่นกราฟิกอะไรมากนักนะครับ แต่แม้จะเรียบง่าย HTML ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในการจัดโครงสร้างข้อมูลและเชื่อมโยงเอกสารเข้าด้วยกันได้ทำให้การเข้าถึงและแบ่งปันข้อมูลเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ในปี 1993 มีการเสนอให้ HTML กลายเป็นสถานมาตรฐานเปิด เพื่อให้นักพัฒนาคนอื่นๆสามารถนำไปใช้และต่อยอดได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ World Wide Web เติบโตอย่างรวดเร็วครับ HTML 2.0 การรวมตัวของมาตรฐาน เมื่อมีอินเทอร์เน็ตเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น นักพัฒนาและบริษัทต่างๆ เริ่มสร้างเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งบางครั้งก็มีการเพิ่มคุณสมบัติพิเศษที่ไม่เป็นมาตรฐานทำให้เว็บเพจที่สร้างขึ้นมาแสดงผลไม่เหมือนกันเลยแต่ละเบราว์เซอร์ เพื่อแก้ปัญหานี้ Internet Engineering Task Force IETF ซึ่งเป็นองค์กรที่กำหนดมาตรฐานของอินเทอร์เน็ต ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญครับ ในปี 1995 พวกเขาได้เผยแพร่มาตรฐาน HTML 2.0 ซึ่งเป็นการรวมคุณสมบัติพื้นฐานที่ได้รับความยอมรับ และใช้งานกันอย่างแพร่หลายทำให้ HTML เริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนและเป็นมาตรฐานสากลมากขึ้นครับ HTML 2.0 ยังคงเน้นไปที่การจัดโครงสร้างเอกสารเป็นหลัก ไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของการตกแต่งหรือว่าความสวยงามครับ HTML 3.2 และ HTML 4.01 ยุคแห่งการออกแบบและความสามารถที่เพิ่มขึ้น ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 เว็บเบราว์เซอร์อย่าง Netscape Navigator และ Internet Explorer เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ และเริ่มมีการแข่งขันกันเพิ่มความสามารถให้กับเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเอง เช่นการรองรับรูปภาพ กราฟราง และแอปโฟมทำให้เว็บเพจดูสวยงามและก็โต้ตอบได้มากขึ้นครับ ในปี 1997 Part W3C หรือ World Wide Web Consortium ซึ่งเป็นองค์กรหลักที่ทำหน้าที่พัฒนามาตรฐานเว็บ ได้เข้ามารับช่วงต่อจากการกำหนดมาตรฐาน HTML จาก IETF และได้เผยแพร่มาตรฐาน HTML 3.2 เวอร์ชันนี้ได้เพิ่มคุณสมบัติที่เกี่ยวกับการแสดงผลกราฟิกมากขึ้น เช่นการรองรับตาราง ถั่วเลือกสี font color และการจัดแนว text Text Alignment ต่อมาในปี 1999 W3C ก็ได้เผยแพร่มาตรฐาน HTML 4.01 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่สำคัญมากครับ HTML 4.01 ได้แยกบทบาทของการจัดโครงสร้างเนื้อหาออกจากบทบาทของการนำเสนอ หรือ Presentation อย่างชัดเจน โดยแนะนำให้ใช้ Cascading Style Sheets หรือ CSS สำหรับการตกแต่งเว็บเพจ ซึ่งนี้ทำให้เว็บเพจมีโครงสร้างที่สะอาดขึ้น จัดการง่ายขึ้น และช่วยให้นักพัฒนาสามารถควบคุมรูปลักษณ์ของเว็บได้อย่างละเอียด และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ XHTML การพยายามสู่ความเข้มงวด ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 และต้นทศวรรษที่ 2000 มีความพยายามที่จะทำให้ HTML มีความเข้มงวด และเป็นไปตามกฎของ XML หรือ Extensible Markup Language มากขึ้น เพื่อให้เอกสารเว็บสามารถนำไปประมวลผลโดยเครื่องมือต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ภาษานั้นคือ XHTML ซึ่งเปิดตัวในปี 2000 XHTML มีกฎที่เข้มงวดมากกว่า HTML มาก เช่น แท็กต่างๆต้องมีแท็กปิดเสมอ แท็กต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กเสมอ และ attribute ต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเสมอนะครับ แม้ว่า XHTML จะมีข้อดีในเรื่องของความถูกต้องการโครงสร้างนะครับ แต่ก็ทำให้การเขียนเว็บเพจซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยสำหรับนักพัฒนาทั่วไป สุดท้ายแล้ว HTML ก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายเท่าที่ควรนะครับ และบทบาทของมันก็ถูกแทนที่ด้วยการกลับมาของ HTML ในเวอร์ชันใหม่ครับ HTML5 การปฏิวัติเว็บครั้งใหญ่ หลังจากความพยายามใน HTML การพัฒนาของ HTML เนี่ยดูเหมือนจะชะลอตัวลงไปในพักใหญ่นะครับ แต่ว่าความต้องการของโลกอินเทอร์เน็ตที่เติบโตอย่างรวดเร็วครับทำให้ต้องมี HTML เวอร์ชันใหม่ที่สามารถรองรับความสามารถที่ซับซ้อนขึ้นได้ครับ และในปี 2014 HTML5 ก็ได้ถูกกำเนิดขึ้นมานะครับ HTML5 เนี่ยไม่ใช่แค่คาดาวเป็นเน็ตเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นการปฏิวัติเว็บครั้งใหญ่ทีเดียวครับ มันไม่ใช่เป็นภาษาหลอนจัดโครงสร้างเอกสารอีกแล้วนะครับ แต่เป็นแพลตฟอร์มในคำกังขำแอปพลิเคชันที่ซับซ้อนทูเรานะครับ สามารถอัปเดตเอกสารลิฟได้นะในที่ไม่ว่าไหน คุณสมบัติเด่นๆของ HTML5 ผมห้ามเป็นวิธีบันเนียโปรแกรมให้ทั่วเมกจีเทลตาม RS Harris Canvas และ SVG การรัดห้าคาดแบบนี้เม่งจะไม่ภูเขาเนี่ยนะยกให้ผมสู้จัดวนมองสาเสียกินซึ่ง make dash ทำให้เว็บเบราว์เซอร์ครับเป็นเพื่อนพงนี้สามารถเป็นวุฒิได้เป็นผู้ใหญ่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังทำเกมเล่นเกมเป็นทำมัน อนาคตของ HTML การพัฒนาทันตอนไม่นะครับอนาคตของ HTML ก็จะมีเปลี่ยนขึ้นไป HTML ในและเสกขอออกข้อปัญหาไม่อย่างเดิมตอนนี้นี่กับหาแต่การพัฒนาแบบตอนนี้ฮะเดี๋ยวแพ้มีเห็นแสดงอะไรกับว่าใหม่นี้พอมาแต่ไม่แต่ที่เงี้ยนำการสร้างเว็บสมัยไทยบทใหม่นี้แอบครับ คนชุรุพาไทยของมันเท้าไหมครับ เรื่องราวของโลกแซวคนในเมืองโซเหนียวกาจากทุกภาษาที่เรื่องนายสมบัติเทอมนิวโนเซตบามันนาทัเซอร์ยานพันอาแบนเว็บเปอร์เซ็นต์มันจากสวรรค์ไปค่าฮิวางหงนะครับหรือว่าซีเซวที่ทาเวสบิชิวเอเวนทำที่น่าจะเป็นสิบเวียนไอแซมมันทำอะไรดังนั้นในกล่องไว้รู้แม่กระเติมเวทเฮดเอาโฆษณาอีดินนะครับบอกว่าฟิลเราซีชีสเดียวลีเวนซีทำได้กับเต็มหอแชมป์ตอนมันนิวเอาส่วนสั้นเนี่ยนะครับมันมีก็อะไรแล้วนะครับที่คนใส่บัตรได้ไปครับไม่มาคนน้อยนั่นนะครับอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวห้อยเลยนะครับหรือไปก่อนในไง ท่านต่างบอกผู้คนนะครับจีเทกันคอมแบ็กด้านพีนจะใช้งานมาและใช้ในเชซีซีรีครับ